สามทางเอ็น
อาใช่ไหม
ดี ฮะ
นั่นแหละครับ
หัวระเบิด
ตาดีนั่นน่ะ
แย่งกันเลย แย่งกันแล้ว
อันนู้นก็มีผมไปเอาคันนี้ก็ได้
ครับ
โอเคได้แล้ว
อ๋อ สามนัด
สวย โอเคอ้อมสองคันนะเดี๋ยวเราไปสองคันไหมตรงนี้
อืม
หรือว่าคันเดียว
สองคันก็ได้นะ ดีไหมสองคันนะ
คันนี้เดี๋ยวนะผมขึ้นนั่ง ไม่รู้พลขับอยู่ไหนจะขึ้นนั่งเลยนะ
แล้วคุณตั้มมาหายหลงยังครับวันนั้นน่ะเมื่อวานน่ะ
หายแล้ว หายแล้ว
ขอขอโทษทีนะครับที่ไปเถียงกับผู้ใหญ่อะบาวขอโทษคุณตั้มด้วยยัง เราก็รู้อยู่ว่าผู้ใหญ่เขา
อา
เดี๋ยวจะเป็นอัลไซเมอร์แล้ว
เออ
เมื่อกี้คุณตั้มบอกอะไรว่าเมื่อกี้ขอขอโทษอยู่หยกหยก
<chuckles>
ว่าอีกแล้ว
บอกไม่ต้องเถียงกันนู่นศัตรูมาแล้ว
ตายเลย เดี๋ยวก็ตาย
เดี๋ยวก็ตาย โอ
อื้ ม
ตรงสีฟ้าด้วยตรงตรงตรง
เปลี่ยนกล้อง
โอ้ตรงนี้ไม่มีไม่มีโลโก้เลยนะ
หมายถึง
ตรงไม่มีสีสันเลยนะไม่ไม่มีแบบ โลโก้ตัวหนังสือเลยนะ โจรสลัดเนี่ย
อือฮึ
ไปคุณตั้ม
ไปกี่คัน
สองคันก็ได้มั้ยตั้ม
สองคันเหรอ
เพราะว่ามันเป็นรถบรรทุกอาวุธได้ไง
อ่าฮะ
เดี๋ยวพวกพวกเข้ามาพวกเอารถไปไหนระเบิดบึ้มหายหมดเลย
อืม อือฮึ เป็นปืนแล้วกัน
เช็คกันที่ก่อน
อ้าวแล้วใครจะขับมา
คันแน่
บาว
อ่ะเราเรายกคะแนนคันนู้นนะ
บาว ขับไปได้
<chuckles>
เดี๋ยวขับคันนี้นะอุตส่าห์นั่งอย่างเท่เลยเอาเอาจน
อ้าว
เดี๋ยวเดี๋ยว
<chuckles> เดี๋ยว เดี๋ยวรถถัง รถถัง
เออ
โอ้
เกิดอะไรขึ้น
มันมีระบบวิ่งตัวนะเนี่ย
เออไปเลยไปเลยเดี๋ยวตามไป มันแรงรถมันแรงเกิน
เราเข้าป่าไม่ได้ครับ <laughs>
เอ่อ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
หนึ่งจุดหนึ่งกิโล
เอาเอา
เซ่เบา ชนต้นไม้ ทางดีก็ไม่ไปนะลงป่านะเปล่านะ
โอ้ ทางดีๆเนาะ <laughs> โอ้ยโอ้ยทำไมกระโดดอย่างนั้นนะ
มัน มันนึกว่าเป็นเรือมั้งเปล่าเมื่อกี้เนี่ย
อืม
อ่ะแล้วคุณเปเป้ไม่มาเหรอ
ทุ่มหนึ่งแล้วก็
โอ้ใครนำมาวะเปล่า
อืม ป่าตึ๊บเลย
เฮ้ยก้อนหิน <laughs> ก้อนหินกับเบา
เอาเอาเอา
ก้อนหิน
เอาเอา
มาช่องนี้ช่องนี้
ผมก็ตามไปด้วยเนอะ
โอ้มาสวนลำไยแล้ว
ไปได้ไหมอ่ะ เอ้าชน
เอ้าแล้วตามขึ้นมา
เจ็ดร้อยเมตร
ชนต้นไม้ละ
ใช่ไหม
ได้ได้
เจ็ดร้อยเมตรถึง
ได้ได้ได้เข้าอีกหน่อยได้ โอ้ระบบเบรก
ในป่าเนาะ ของต้นไม้ใหญ่ชายป่า
ครับ
ป่ากล้วย
ป่ากล้วย แวบแวบแวบ
เอา
นะครับ
เอาเอา
เมื่อวานรอบสองคุณเต้า
นะ
ครับ
คุณเต้าไม่ได้ยิงเลยเหรอ
หัวกูแก่ๆนี่
ใช่
ตอบได้ไกล
คุณเต้ายิงคนเดียวเลยใช่ไหม
ครับ
ทอดปุ๊บฝั่ง
แต่คงจะแค้นอ่ะแบบ
มันเป็นแบบที่ว่า
แค้น พอเยื้องไปอยู่ข้างหลังขวาผมหน่อยหนึ่ง
ใช่ก็ผมบอกว่าให้อยู่อีกที่นึง
อ่า
จอดนี่ไหมพี่ตองจอดนี่ไหม
มันเนาะตรงนะ
จอดนี่ใช่ไหม
บอกให้เล่นเป็นทีม ไปก็ยิงได้ผมแอบยิงผมผมลองสิบเที่ยวมันก็ยิงมันตายสิบเที่ยวแหละครับตรงนั้นแหละ
อ่าฮะ
เจอแล้วไหน
กินแล้ว
โอ้นั่นไงอ๋อไม่ใช่
เสาไหม
นึกว่าคนนอนอยู่
เออผมไม่ได้เอาระเบิดมานะ
ข้างบนน่าจะมีมั้ง
เหรอ
ไม่รู้นะครับ โทรไปถามดูไหม
โทรไปถาม
ต้องไปทำ
เอาโทรไปถามข้างบนมีระเบิดป่ะ
มีแมวหรือเปล่ามีแมวหรือเปล่า
ให้เราเอาเข้ามาใกล้ได้อีกหน่อย เห็นไหม
รถอะเหรอ
หรือว่าหรือว่าได้ไปแล้วแค่นี้เนาะ
เออผมว่าเอาเข้ามาแค่
เอา
นมพอเยอะแยะมันกินหมดแล้วนะ
เอาเข้าก็ได้เออเดี๋ยวขับไป
โอ้ยตรงนี้มัน
ครับผม
มันหลงทางง่ายนี่มันมองไม่เห็นนะรถมันจอดอยู่ในป่าเนาะ
โอเคครับเดี๋ยวผม
เดี๋ยวเรามาเข้า
ส่องให้ก่อนตรงนี้
เดี๋ยวผมขับเข้าไปนิดนึง ไกลไปหน่อย
แต่ เออเมื่อวานดูแนวโน้มว่า แข่งกันยิงอ่ะ
<chuckles>
เหมือนไหมหรือไม่เหมือนครับ
<chuckles>
แต่ต้นมะพร้าวนี่ได้นะพี่ต๋อมนะ
ได้ได้ได้ไอห่างๆต้นมะพร้าวนิดนึงเบา
ได้นะ
เดี๋ยวลูกมะพร้าวหล่นใส่รถ
<laughs>
โอ้โหลกไปหมดเบามองไม่เห็นเลย
มองอะไรไม่เห็นเลยใช่ไหม ประตูไหน
ปิดได้ไหมอะ ไฟตรงนั้นมันก็ปิดหมดแล้วนะแล้วแต่ไฟน้ำมันปิด
ประตูน้ำมันไปกัน
ปิดอะ ไม่ล็อกที
มองไม่เห็นได้ว่ามีก้อนหินให้บังเลย
ใช่ใช่
มากันยังครับ โอเค
มาแล้ว
อ๋อนี่ไประเบิด tower บนในบนเนิน บนเนินใช่ไหม
ใช่ใช่ ระวังทหารลาดตระเวนมาด้วยครับ
นึกถึง Arma สอง สมัยก่อนเนาะ
เอามาสอง
วิ่งไป โอ้โฮ
เอามาสองมีแต่ทะเลทรายเนาะ
ใช่
ไม่ไอไอตรงที่ป่าด้วยไงเบา
ป่า อ๋อ
ไอทรายก็โอเอครับ
กับโอเอใช่ใช่ โอ้เราเล่นตั้งแต่อาม่าแรกๆเลยเนาะ
ใช่
<laughs> ยันเป็นป่าเลย
สองร้อย เมตร
เอาไงเรา
โอเคไหม
เข้าไปใกล้มองไม่เห็นเลย
เบาใช้ปืนอะไร
เอ็ม เค สองร้อย
เบาเบานอนตรงนี้เลยเบานอนตรงนี้เลย
นะครับ
นี่ตรงพี่เนี่ย
อ๋อ
เลือกเลือกเลือกให้มองเห็นหน่อยเดี๋ยวพี่จะเดินเข้าไปกับคุณต้อม
นอน อ๋อ จะเข้าไปใช่ไหมได้ได้ได้
คุณต้อมบอกว่าถามหรือยังเนี่ย
<laughs>
เดินเข้าไปเนี่ย
<chuckles>
เบาประจำที่ยัง
เดี๋ยวแป๊บนึงตั้งขาทรายหาทำเลก่อน ชึบ
ตั้งขาดินเนี่ยขาย่า
โอเค
หายาก <chuckles>
ประจำที่แล้วเรียบร้อย
โอเคครับ
พร้อมยิง
คุณต้อมเราไปทางริมริมต้นไม้นะ
ครับผม
อย่างน้อยก็มีต้นไม้หลบ ก้อนอิฐไม่มีเลย
ลูกสาวคุณโอเขารับปริญญาแล้วนะวันนี้
วันนี้เหรอครับ
ใช่ มหิดล
ที่ไหนอะ
มหิดล
ลูกสาวเขามีคนเดียวเนาะ
ใช่ ลูกสาว แล้วก็ลูกชายคนเล็ก
โอ้ยไวจัง
ลูกชายคนเล็ก
ใช่ครับไวจังครับ
ไว ๆ
เวลาไม่รอใครเลย เออแป๊บเดียว
โอเคยังโล่งอยู่ยังไม่มีอะไร
ก๊อปปี้ครับ
เงียบกริบ
เอ่อคุณต้อมเช็ค map นะมันมีทางเข้าทางเดินนะครับ
ครับ
ทางเดินขึ้นยอด
ครับ
ยอดเขานะ
เจอถนนทางแยกแล้วเดินขึ้นไปนะ
ครับ โอ้โหจะยิงกับมันถูกไหมเนี่ยมีแต่ป่าเนี่ย
โอเค
มีก้อนหินแล้วก็ต้องมาครับ
ติดก้อนหิน
ติดก้อนหิน
เถาวัลย์พันขานะ
ยังไม่ถึงทางมั้ง
เอาเขาเช็คค่าสึก
โอเค
ยังไม่เห็นครับไม่มีการเคลื่อนไหวยังโล่งอยู่
นี่ บ่าวขยับมาได้เลยนะ
อ๋อเข้าไปแล้วใช่ไหมโอเคครับ
ครับริมๆหน่อย อ๋อเมื่อวานผม ตอนหน้าหน้าหาดนะ
ครับ
โดนยิงไม่ตายพอไปเช็คแล้วก็ไม่ได้ถอดชุดเกราะออก
อ๋อ
ตอนทำ ตอนไปเช็คแมปบนนู้นนะที่มันไม่ขึ้น
ครับ
ให้ต่อไปอะไรเงี้ยไปเช็คดูว่ามันเป็นอะไร
ครับ
แล้วก็ลืม
แล้วทำไมตอนแรกตายอ่ะ
แต่ว่าผมก็แปลกใจว่าตอนแรกตายนะ
นะ
คุณตั้มยังเข้ามาช่วยผมเลย
อืม ใช่
ก็เลยงงว่า
มันไม่อยากตายแล้วมันตายบ่อย
สงสัย
<chuckles>
บ่าวมาถึงยังบ่าว
<laughs> นี่ครับกำลังเข้าไป แวบไปแล้ว เราเข้าทางไหนประตู
เออเนี่ยในทางเดินขึ้นเนินมาเนี่ย โอเคไหม
ครับ เดินฝั่งนี่นะอ๋อเนี่ยทางทางเดินนี่นะ
ใช่ใช่ ตกจริงๆว่ะ
เงียบ อุ้ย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 
โอ้ จากไหนล่ะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
คอนแทคแล้วคอนแทค หลบก่อน
ซ้ายซ้าย
นี่ครับ
หน้าซ้ายหน้าซ้าย
โอ้โหคุณลำ
ป้อม
ซ้ายมือซ้ายซ้ายมือนะคุณลำ
ป้อมป้อม
โอเคดาวแล้ว โอ้ยเกือบดาวดาวเกือบไป
เอาไหม อุ้ย
มันโผล่มาทางซ้ายมือเลย
อุ้ยระวังด้วยนะ ระวังด้วยนะ เฮ้ยนอนอยู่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 นี่
นอนดู
นี่นี่
อ๋อทางเข้าใช่ไหม
ห้าเมตร ห้าเมตรเลยเนี่ยเนี่ย
ทางเข้า ครับ
ระวังด้วยระวังด้วย เดี๋ยวผมยิงให้
นั่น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 ยิงยิงนะ
ตายแล้ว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 ดาวแล้ว
เห็นไหม
อ๋อได้แล้ว
โอเค
ตัวไอ้คุณต้องลงมือนะจึงจะตายนะ
ตั้มเล็งไว้นะ
ครับครับ
ตั้มเล็งทางไว้ เคลียร์ เคลียร์เคลียร์มาเลย
อืมเหมือนเขาวงกต
นี่ยามเป็นยามเฝ้าประตู ข้างหน้าเคลียร์
เล็งไว้ให้ ใครขยับขึ้นมาคนหนึ่งก่อน
เดี๋ยวผมวิ่งขึ้นไปนะ
ครับระวังด้วยนะ
ครับ
โอเคพี่มองไม่เห็นแล้วหยุดรอไว้เลย
ครับ
ทำไมยัง
ครับครับครับมาแล้ว
เดี๋ยวผมเยี่ยมเยี่ยมดูก่อน
มีไหม
อ๋อนอนอยู่ตัวนึง
อีไปเสริม
อุ้ยสองตัวสองตัวดาวตัวหนึ่ง
ระวังปืนระวังปืนด้วย
ยังเหลือตัวนึง
เอ้
อุ้ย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 
ลบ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 
โดนนิดนึงบาดเจ็บบาดเจ็บ
ถอยถอยถอย
สองตัวสองตัว
โอ้โห มันระยะมันใกล้เกินไประเบิด
<laughs> ระยะใกล้เกิน
ใช่
เหลืออยู่สองตัวอยู่สองตัว
สองตัวมันเฝ้าประตูทางเข้าอยู่
อ๋อเป็นประตูใช่ไหมน่ะ
ใช่ครับใช่
อ๋อสามตัวทั้งหมดสามตัว
โอเคโอเคโอเคระวังด้วยนะมันหันมาทางเรา
ยืนเรียงกันอยู่
เฮ้ยมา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 
เข้ามาแล้วเข้ามาแล้วเข้ามาใกล้ๆเราแล้ว สามตัว ผมบอกซ้ายหน่อยได้ไหม
ระวังด้วยนะผมกำลังขยับออกไปดู
อืม ตกเขาตกเขา
ลองตกเขาอีกก็ต้อง
เฮ้ย
<laughs> เดี๋ยวตกเขาอีก
ตกจริงๆนะเนี่ย
มาได้ไหม
ขยับขยับตรงหน้าผาเนี่ย มองเห็นหรือเปล่า
ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว
ไม่เห็นเดี๋ยวพี่เอาสี่สิบมิลยิงไปเลย
ครับ
เห็นไหม
โอเค
ระวังด้วย
โอ้ยระเบิด
อุ้ย
อุ้ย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  มันล่อมาแล้วมันล่อมีหลายตัว
สองตัวสองตัวเข้ามาแล้วเข้ามาใกล้เข้ามาใกล้แล้ว
สองตัว
เอาไปจากนั้นนะ พี่ reload อยู่
ครับ ครับครับ
โอเค
ผมระวังซ้ายให้
ยังไม่เห็น มันไม่ออกมานะ
มันไม่ออกมา
<laughs> ไม่ออกใช่ไหมเราก็เข้าไปเนาะ
อ๋อไม่ออก
จะอี มันนอนมันนอนอยู่
ระวังยิงโดนเมนนะ
อุ้ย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 
ตายแล้ว
ตายแล้ว
ดาวดาวดาว
จ็อกกี้อ่ะเอ้ย เรียบร้อยแล้ว
มีตัวข้างหลังดาวตัวหลังก็ดาวแล้ว โอเคน่าจะเคลียร์แล้ว ดูแมปแป๊บนึง ในแมปไม่มีแล้ว
โอ้ตรงประตูนี้เนอะอ่าน่าจะเคลียร์ตรงนี้ มันเฝ้า
จะไม่บักนะ
กับเคลียร์ครับเคลียร์ มันเฝ้าประตูทางเข้าอยู่
เดินเข้าไปเลยผมระวังข้างบนให้
ครับโอเคโอ้ข้างในนู้นนอนอยู่ตัวนึงข้างในข้างใน
เหรอ
ครับ
มีเหรอ
ด้านซ้ายขวาซ้ายขวาของทางเดิน
อ่าขวาครับขวา ข้างในกับ
ขวานะ
นั่นนั่นนั่นนะนอนอยู่
ผมบังคุณต้อมไหมเนี่ย
มันวิ่งมันวิ่ง
ไม่บังไม่บัง
โอเคดาวโอ้ยตัวนึง สองตัวสองตัว อุ้ย โอเคเรียบร้อย
เบาลงมาเบาลงมา
ครับ
เบาลงมาเบาลงมาก่อน สี่สิบมิลยิงเอาไหมหรือไม่ต้อง
ครับ ดาวแล้วครับดาวแล้ว
แล้วนะโอเค
ครับ
โอ้ยเอ้ยตกเขา
อ๋อตัว
โอ้ย
เอามาดูคนตกเขาแล้ว
ถอยหลัง
<laughs> ถอยหลัง
ถอยหลังมาก
ถอยหลังเกิน
ถอยหลังมากตกเขา
ไปทำล่อสิบบินไปสักสองลูกก็ได้นำร่องไปก่อนเผื่อมันยังนอนอยู่ ไอ้ตรง
เอาลงด้วยระวังด้วย
กับ ตรงบังเกอร์ เผื่อมันยังหลงเหลือ
มีอะไรเคลื่อนไหวไหม
เงียบนะ
เคลียร์เคลียร์น่าจะเงียบ
เงียบอ๋อข้างในมีห้าสิบมิลเดี๋ยว
เออนั่นน่ะ
เหรอ
อะไรข้างในมีอะไร
ห้าสิบห้าสิบ
เอ็มเคสามสิบเป็นปืน
โอเคไหม
อ๋อมันมีแต่ปืนคนตะคนน่าจะตายแล้วเนาะ
เอ็มเอส ปืนคนห้าสิบ
เป็นคนหนักเหรอ
มีคนหนักข้างใน
ปืนกลหนัก เดี๋ยวผมเข้าไปส่องดู
อืม มี
เดี๋ยว
มีเต็นท์อยู่ข้างบนนั่นมาเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวผมเข้าไปกันดู
ขึ้นไปสูงเลยใช่ไหม
ใช่อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้ว
คนยิงน่าจะอุ้ย
เออ
ผมยิงผมยิง
อ๋อกูต้องมี ตกใจ
เบามันนั่นมันนั่นคือบังเกอร์นะหน้าเบาเป็นบังเกอร์นะ
เฮ้ยมันหลบ มันหลบอ่ะ
กับ
มันหลบอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมดูก่อนตรงนี้
เฮ้ย เดี๋ยวมันกำลังหมุนกำลังหมุน
โอ้แล้วเป็นบังเกอร์เก่ากับบังเกอร์ใหม่หรือเปล่า
อ๋อโอเคดาวแล้ว
ตามแล้วใช่ไหม
ปืนหนักดาว
เอาเป็นหนักดาวเนี่ย
ตรงนี้เคลียร์ครับมาเลยตรงนี้เคลียร์เฮ้ย
ประตูประตูเบาประตูไอ้บังเกอร์เขียวประตูเปิดเปิดเปิดอยู่นั่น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 ข้างเบาอะ
กลับ
ถ้าศึกอาจอยู่ข้างในนะระวังด้วย
กลับ กลับ
พี่ดูตรงพี่ดูข้างนอกให้
เดี๋ยวผมเข้าไปดูในในในโอ้นี่อยู่ในตัวนึง
เออจัดการไหม
เจอดาว
เห็นไหม
เรียบร้อยแล้ว ตรงนี้เคลียร์ครับไปเลย ในเนี้ย ในในนี้ไม่รู้มีเปล่านี่ ในบังเกอร์ปูนนี้นั่นน่ะนั่นน่ะนั่นมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
อยู่ที่
โอ้ยอยู่ตรงนี้เลยเบา
ขวาขวามือขวามือ
มันยิงมาจากข้างบน
ได้เห็นแล้ว เบาระวังสี่สิบมิล
ครับ อุ้ยอุ้ย
ยังไม่ดาวยังไม่ดาว
ให้บาดเจ็บไม่ดิ ดาวแล้วครับ
ดาวเลย
เอาไหม
ดาวแล้วดาวแล้ว
อีกตัวนึงยังไม่ดาวอีกตัวนึงยังไม่ดาวโผล่หัวมาโผล่หัวเข้ามาแล้ว
อ๋อ ยังมีอีกตัวนึงใช่ใช่แล้ว ออกมาแล้วออกมาแล้วต้องยิงเลยออกออกไปแล้ว
ใช่
เอทีเอที
ได้ไหม
ยังอยู่
อ๋อนั่นยังยังเดินอยู่เลยออกตายแล้วเออเรียบร้อย
ตายแล้ว
โปรโมชั่น
โปรโมชั่น เดี๋ยวเดี๋ยวผมไปดูในห้องนี้นะ ห้องนี้เหลือโอ้ยยังมีอยู่มีอยู่
ไอ้เบาหลังหลังเบา
ว้ายว้ายว้ายเกือบไปแล้ว ยังมีอยู่
ไหนวะ
อยู่ข้างในสุดในสุดที่เรายิงเอ็มเมื่อกี้นะ
ข้างในนั่นแหละ อยู่ในเน็ต
ข้างบนใช่ไหมข้าง
อยู่ใน
ข้าง
บนใช่ไหม
นั่นน่ะนั่งอยู่นั่นน่ะเห็น
บนใช่ใช่
ได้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 
แล้วมัน
เอ็มสี่สิบเมื่อกี้
เห็นแล้วมันนั่งอยู่นะ
ดาวดาวดาวโอเค
ยำมันเลย
อ๋อตัวไกลนี่แหละเมื่อกี้ตัว
ตัวใกล้
ตัวเนี้ยมันยิงบ่าวนะ
อ่าครับมันนั่งอยู่ตรงนี้ เกือบไปแล้ว
เราไปเคลียร์ตรงนั้นเดี๋ยวพี่เช็คข้างบนให้เลย
ครับเข้าไป
พี่เล็งข้างบนให้ละ
เดี๋ยวผมดูห้องนี้ก่อนหมดหรือยังไม่รู้เฮ้ย
นั่นแหละนั่นแหละบ่าวบ่าวดูในห้องนี้ก่อนแต่พี่
อุ้ยมีอยู่ตัวนึงนะในห้องนี้มีอยู่ตัวนึง
ข้างในมีตัว
อ๋อเรียบร้อย
อืม
นั่งส่องอยู่เลย
นั่งส่อง
บนเนินเคลียร์บนเนินเคลียร์
เคลียร์ครับเคลียร์ห้องนี้
นั่งส่องผ้าเหรอ
นั่งส่องผ้าเลย
บ่าว
ครับ
นั่งส่องผ้าอยู่นะ
<laughs> นั่งร้อยก็ต้มเข้ามาพอดีเลย
ไม่เข้าซะด้วย
เดี๋ยวนะ
อืม contact contact
วันนี้
เอ้ยเบาเคลียร์เอ้ยนี่นี่มันนั่นเอ้ยไม่ใช่มันตายเอ้ยหมอบอยู่
ฮะ
นี่
โอ้นั่นน่ะเห็นเลยนะ ซ้ายมือซ้ายมือซ้ายมือระวัง
เออเออมันหมอบ
สองตัวนะสองตัวนะ
อืมตัวนี้ดาว
อ่าแล้วตัวตัวไกลอีกเบานู่นอยู่ที่ที่กล่องวุฒเบาที่กล่องวุฒ
ตัวตัวไกลอีกตัวนึง ครับครับ
เลยไปอีกเต็นท์เต็นท์ตะข่าย
สองตัว
ครับเดี๋ยวนะผมมองไม่เห็นตรงนี้ ตะข่ายแล้วเมื่อกี้มันขยับอยู่
ใช่ใช่
อ๋อมันหลบมันหลบ โอเคเรียบร้อยโดน
ไปไหม
ดาวดาว
เพื่อความปลอดภัยสามสี่สิบวิก่อนนะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณต้อม
ครับ
ครับคุณซีเวอร์
ครับผม สวัสดีครับผม
เดี๋ยวผมขึ้นมาทางซ้ายนะบนเนิน
เย็น
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
นี่
อุ้ยตาย
โอ้โห
มันนอนอยู่ก็ต้องเห็นไหม แล้วมันนอนนิ่งเลยนะ
เกี่ยวหู
มันนอนนิ่งเลย
เกี่ยวหู
ต้องอยู่ตรงเบาก่อนนะ
เออ
จ้ะ
มันนอนนิ่ง
เรา เคลียร์นี้ก่อน
ร้ายกาจจริงเลย
ครับผม
เดี๋ยวนี้ ผมมาดูหลังบ้านก่อน
เอ่อนี่ไง กล่องวุฒิมันอยู่นี่คุณตั้มที่คุณตั้มถาม
อ๋อสองวันนี้เหรอ
ใช่
เดี๋ยวผมเข้าไปใน
ผมว่าเราเคลียร์นี้ก่อนนะ
เข้าไปในบังเกอร์
เดี๋ยวต้องมามายังก็มาแล้วใช่ไหม
ครับผม
teleport มาได้เลยนะครับ
ครับครับผม
ผมก็วางระเบิดไปเลยนะ
ครับด้านนี้เคลียร์แล้วครับเคลียร์แล้ว
<coughs> อ้าวไม่มีกล่องอาวุธเหรอครับ
มาอยู่ที่รถครับอยู่ที่รถ teleport มาที่รถเลย
อ๋อ ครับครับ
โอ้บังเกอร์นี้สุดยอดเลยมันทำ <laughs> อยู่แบบลึกลับ
เบาข้างบนเคลียร์ยังเบา
เคลียร์ครับเคลียร์
อ่ะอันนี้เต็นท์ใครครับเนี่ย
เคลียร์ครับห้องนี้เคลียร์แล้ว
<laughs>
คุณตั้มคุณตั้มขึ้นไปวางระเบิดได้เลย
ครับ
วันนี้ฐานมั่น
เบา
พี่ต้อม
ครับ
พี่ต้อมนอนเต็นท์ไหนมีงูด้วยพี่
งูเขียวงู
นั่นแหละคุณตั้มนอนเต็นท์งูเลยครับ เบา
ครับ
อืม
ทำไมเราไปใช้คุณตั้มก่อนเบา
ต้องให้ ต้องให้ถึงมือคุณต้อมนั่นเนี่ยโห
ใช่เบา
อืม
ครับ
โอ้โห
เมื่อกี้แกยังเดินตกเขาสองรอบเลยเบา
ตกท้าย
<laughs>
เฮ้ยขึ้นได้
ไอ้แกเดี๋ยวแกตอนนี้แกตกไปตายแน่เลยสูง
ขึ้นได้เลยขึ้นได้
ตกรอบนี้ไม่ได้จะไม่ได้จะเหลือนะสูงด้วย
<chuckles>
โอ้ปืนมันขึ้นสนิมแล้วมันยิงได้ไหมเนี่ย
อืม
พี่ต้อมผมผมรู้แล้วครับไอ้
ครับ
กระสุนกระสุนสี่สิบมิลมันมีแบบที่เป็นสามเหลากับเหลาเดียว
อ่า เห็นแล้ว
เมื่อกี้ไอ้ชนมันมาช่วยผมเลือกอยู่ ผมเลยอ๋อ
ได้รับการเฉลยแล้ว
ครับผม
กดระเบิดนะครับ
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวหลบหลบก่อนหลบ
โอเคครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมลงไปหน่อย
ก่อน หาที่หลบก่อน ลงมาข้างล่างเลยครับ เดี๋ยวโดนลูกหลง
หนึ่งสองสาม
โอ้เรียบร้อย
ฮะ
ฮะ
ไม่ระเบิด
เออยังอยู่เฉยอยู่
ฮะ
มันใช้เหล็กอย่างดีเนาะ
เออมันใช้เหล็กชุบกาวไนท์ด้วยเนี่ย มันเหนียวมันเหนียว
เออได้แล้ว
เมื่อกี้กูต้องวางให้ลูกเมื่อกี้
สอง
เออรอบนี้ใส่สามไปแล้ว
ได้ตามคำขอ
แต่ว่าเสานี้ปกติสองลูกก็อยู่เลยนะ
น่า
เออแต่รอบนี้ไม่ลง หนังเหนียว
เยอะจัง มานะกดนะ
ครับเอาเลย
โอเคครับ
อ่ารอบนี้ลงเออเรียบร้อยรอบนี้เห็นไหม
เฮ้ยระเบิดเต็มเลย
ลงเลย
ล้ม
ไม่เหลือ